ตอนนี้เราก็จะมาถึงพื้นที่ที่ถือว่าสำคัญที่สุด ในระดับต้นๆของประเทศอิหร่านเลยนะฮะ
อืมครับ
เป็นเหตุการณ์หรือเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วในเมืองขนาดมหึมาของโลกยุคโบราณ
ยุคนั้น
แล้วเป็นอาณาจักรที่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจโลกแห่งแรก ในโลกยุคโบราณเลยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าแผ่ขยายไปใหญ่มาก
<coughs> คือราชวงศ์อะคิมินิด
ครับ
และ ทำเลที่ตั้งสำคัญก็คือเมืองที่ภาษากรีกเรียกว่าเปอร์เซโปลิส
เพอร์เซโพลิส
ประชากรโลกเนี่ยมากระจุกตัวอยู่ในพื้นที่
มันคือแอ่งอารยธรรมอะอยู่โซนนั้นอะ
เอเชียกลางคาบสมุทรอาหรับ
เอเชียกลางเอเชียไมเนอร์แล้วก็
แถบ
ยุโรปตอนใต้
ยุโรปตอนใต้ยุโรปตะวันออก
อ่ารอบๆทะเลดำอะไรพวกนั้นนะฮะ
หรือ ทั้งๆที่เป็นพื้นที่ที่
ดูแลวแห้งแล้งเนาะ
มองด้วยสายตาง่ายๆก็ดูแห้งแล้ง
อืมแต่มันเต็มไปด้วยเมืองที่มีอารยธรรมเก่าแก่หลายเมืองนะบริเวณนั้น
แต่ และเป็นอารยธรรมระดับยิ่งใหญ่ทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นเมโสโปเตเมียในเขตลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติสก็ดีหรือว่าในเขตอนาโตเลียซึ่งมันมีกลุ่มชนชาวกรีกอยู่เยอะแยะไบเซนติอุมหรืออิสตันบูลในปัจจุบันก็อยู่บริเวณนั้นทั้งนั้นเลยในสมัยนั้นก็คืออยู่ภายใต้
อ่า อ่า อ่า
อาณาจักรของอาร์คิมิดิสทั้งหมด
บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้คืออิหร่านเนี่ยเราตอนนี้เราอยู่ที่อิหร่านแล้วก็อาจจะโฟกัสมาที่ตรงนี้นะฮะ
ครับอ่า
นำไปสู่การสร้างอารยธรรม
อืม
ขนาดใหญ่แล้วก็ทำให้เกิดที่อาจารย์สลันใช้คำว่ามหาจักรวรรดิมหาอำนาจ
อืมมหาอาณาจักรอะฮะ
ผู้ยิ่งใหญ่ ของโลกรายแรกเลยนะฮะอย่างเป็นทางการเนี่ย
อืม ฮะ
ก็คือจักรวรรดิเปอร์เซีย
ครับ
ในสมัยราชวงศ์อะคิมินิดซึ่งเป็นราชวงศ์แรกของเปอร์เซียอย่างเป็นทางการ
อาร์คิมิดิส แรกของเปอร์เซีย ฮะ
นะฮะ
เขาบอกว่าดาริอุสต้องการสร้างเพอร์เซโพลิสให้เหมือนกับเมืองสวรรค์ยิ่งมาจากคนที่เดินทางเข้าไปถึงก็จะเห็นเลยว่าบนภูเขาที่เป็นฉากหลังอะ
เหมื
มีเมืองทั้งเมืองอยู่ข้างบน
อนเข้าไปแต่ไกลเนี่ยเราเห็นเลยเหมือนเป็นแท่นสูงขึ้นมานะฮะขนาดมโหฬาร
ถูก แล้วก็มีเมือง
ซึ่งถมด้วยก้อนหิน
ก้อนหิน
ขนาดก้อนหนึ่งหลายตันนะมาขนาดมหึมาเนี่ยแล้วมีเมืองอลังการลอยอยู่ข้างบน
มาโห ทั้งเมืองอยู่บนนั้น อาจารย์เดวิดเคยเห็นภาพพวกภาพวัดพระแก้วแบบว่าเมืองสวรรค์ก็จะเป็นตำหนักพระพาแต่อยู่บนก้อนเมฆ
อ่า อ่า
แล้วก็ลอยอยู่อย่างนั้นเพอร์เซโพลิสก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเจตนา
อ่า
ลักษณะทำนองนั้น คือไปถึงปุ๊บก็จะเห็นฐานยกตึ้งขึ้นมาเลยสูงเป็นตึก
อ่า
แล้วเมืองทั้งเมืองขนาดมือมาอยู่บนนั้นอีกทีเรียกว่าคนพวกราชทูตไอ้ที่เดินทางมาถึงต้องมองคอตั้งบ่า
คงตกตะลึงนะฮะ
แบบ มองคอตั้งบ่าแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเติมแต่งเมื่อไหร่ขึ้นไปตรงนั้นแต่ทั้งหมดก็คือ
อืม อ่า
man-made มนุษย์ทำ
อืม
อัศจรรย์ มากๆ
สัญลักษณ์ที่ดูเหมือนเป็นปีกนก
เป็นมีปีกนกยาวัๆมีเป็นคนอยู่ตรงกลาง
เป็นปีกนกแล้วก็มีห วนกเนี่ยเป็นรูปคน มีคนอยู่นะฮะอันนี้คือ